บทที่หกสิบระเบิดเปลวอัคคี ซีเบกวงบูไม่เสียทีที่เป็นผู้เหี้ยมหาญแห่งยุค พริบตานั้นข่มจิตใจจนเยือกเย็นกล่าวว่า พวกเจ้ากล่าวเช่นนี้เล่าหูก็ไม่คิดกล่าวมากความ เจียยินตงขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่านไฉนคิดกำจัดบิดาข้าพเจ้าให้จงได้ซีเบกวงบูกล่าวอย่างเยือกเย็น นั่นต้องตำหนิมันมีฝีมือสูงเยี่ยมเกินไป และตำหนิมันที่มันสมองชาญฉลาดเกินไป ตังหึงเล็งพลันกล่าวว่ามีเรื่องหนึ่งที่ท่านยังไม่บอกออกมาซีเบกงบูแค่นเสียงหนักๆกล่าวว่าเรื่องอันใดหากนับพลังฝีมือเจียเล็งกุลยังเหนือล้ำกว่าเราท่านกระทั่งเจ้าวาดงออี้แห่งเซียวลิมยี่แปหุยเต้าเจี้ยงแห่งสำนักบูตึงก็ไม่อาจทัดเทียมเปรียบติดท่านทราบดีว่าท่านทราบดีว่าหากคิดรักษาตำแหน่งผู้นำบุริมไว้อย่างมั่นคงมิอาจกำจัดเจียเล้งกุลซีบีกวงบูแค่นเสียงหัวร่อกล่าวว่าท่านเมื่อดูออกใหญ่ไม่แสดงต่อเจียเล้งกุลเล่าหูเพียงคิดไม่ถึงท่านจะทำลายพลังฝีมือของเจียเล้งกุลหลังจากนั้นยังไล่ล่าฆ่ามันด้วยอำมหิตซีเบกวงบูตาสาดประกายชั่วร้ายกล่าวว่าไรพิษไม่ใช่ชายชาติเพื่อความอยู่รอดของเล่าหูมิอาจไม่ลงมืออย่างเฉียบขาดตังหึงเลงกล่าวเสียงเย็นชาซีเบกวงบูเล่าหูวันนี้เพิ่งรู้จักท่านโดยซึ้งกระจ่างเฮ้อรู้ซึ้งในตอนนี้เกรงว่าสายเกินการแล้วตังหึงเหลงเลิกคิ้วกล่าวว่าท่านคิดทำอย่างไรเพื่อรักษาฐานะของเล่าหูเสืบไปเล่าหูได้แต่รั้งท่านไว้ในที่นี้ ตังหึงเหลงแทนที่จะมีโทสะกลับแงนหน้าหัวเราะสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า ซีเบกวงบู เล่าหูความจริงไม่คิดยุ่งเกี่ยวกับบุญคุณความแค้นระหว่างท่านกับเด็กแซ่เจียแต่ท่านเมื่อกล่าวเช่นนี้ใหญ่ไม่ใช่เป็นเหตุให้พวกเราผนึกรวมกำลังกันหรือ ซีเบกวงบูปราศจากท่าทีแตกตื่นลนลานกล่าวว่า ต่อให้พวกท่านผนึกรวมกำลัง ยังไม่อาจรอดพ้นจากชะตากรรมได้ ตังหึงเลงตาสาดประกายดุจสายฟ้ากล่าวว่าประเสริฐมากเล่าโหกลับคิดใคร่ดูว่าท่านจะจัดการเราอย่างไรซีเบกวงบูเสยยิ้มกล่าวว่าตังหึงเฮียท่านก็ทราบเราไม่เคยกระทำการโดยปราศจากความมั่นใจมาก่อน เอ่ยถึงตอนนี้เลี้ยวหน้าไปสั่งซีเบเอี้ยวจงว่าจงยี่นำตัวเอียเท้าหนังนี้ถอยห่างไปซีเบเอี้ยวจงไม่กล้าถามมากความ ครากุมตังหึงเพี้ยถอยปราดไปหลายเสีย ซีเบกวงบูพลันส่งเสียงกูเกรี้ยวกราดระคายหูร้องว่าพวกเจ้าปรากฏกายได้แล้วเสียงขาดคำได้ยินเสียงชายเสื้อปะทะลมดังสับสนหลังพงหญ้าที่ห่างไปปรากฏชายฉกรรจ์ชุดดำสิบกว่าคนตะบึงมาคนเหล่านี้ไม่เพียงสวมชุดดำล้วนมีนำซ้ำมือขวาสวมถุงมือหนังกวางวางเอวสะพายถุงหนัง ภายในถุงนูนออกมาแสดงว่าไม่ใช่อาวุธลับธรรมดา ตังเหิงเงื้อเหลงขมวดคิ้วกล่าวว่า ชีเบกวงบูท่านคิดหาพวกมันออกมาเสื่อมเสียหน้าหรือซีเบกวงบู หัวโร่หาหากล่าวว่า ตังเหิงเหีย จะได้ดูแคลนพวกมันคนเหล่านี้แม้มีฝีมือไม่สูงเยี่ยมนักแต่มีความสามารถพิเศษเฉพาะชนิดหนึ่งความสามารถอันใดหรือสีเบกงบูกล่าวอย่างภาคภูมิลำพอง พวกมันเป็นมือระเบิดที่เราฝึกอบรมขึ้นเป็นพิเศษ คำพูดพอกล่าวคนในบริเวณล้วนหน้าแปลเปลี่ยนไป เซียวเจียหุ้นใจเขม็งตึงเครียดกล่าวเบาๆเจียกงจื้อเมื่อเป็นมือระเบิดก็ยากระวังป้องกัน เจียยินตงส่งเสียงดังเออกล่าวว่า พวกมันสวมถุงมือที่มือขวาแสดงว่าเป็นมือที่ใช้ซัดอาวุธระเบิดจริงดังคาดหมาย คนชุดดำทางซ้ายสุดผู้หนึ่งล้วงมือที่สวมถุงมือหนังกวางไปในถุงข้างเอว จากนั้นชักกลับออกมา ตวัดมือซัดลูกกลมสีดำออกมาลูกหนึ่ง ลูกกลมสีดำเท่าผลพุทรา แต่พอตกถึงพื้นพลันบังเกิดเสียงระเบิดปรากฏประกายไฟแลบกระจายพริบตานั้นเปลวไฟสีครามลุกไหม้ไม่เพียงต้นไม้ใบหญ้ากระทั่งก้อนหินยังติดไฟ ชุยใต้กังร้องโพร่งอย่างแตกตื่น ระเบิดเปลวอัคคีซีเบ้กวงบูชิงชังอาฆาตชุยใต้กังอยู่ก่อนพอเห็นมันกล่าวเปิดโปงเบื้องหลังการตายของเจียเล่งกุล ยิ่งอาฆาตแค้นจนจับจิต ดังนั้นกล่าวว่าผู้แซ่สุยเจ้าจะเป็นคนสังเวยระเบิดเปลวอัคคีเป็นคนแรกเราชายฉกรรจ์ชุดดำพอฟังพากันล้วงระเบิดเปลวอัคคีจากถุงหนัง สัตว์จู่โจมใส่สุยเต้กังเป็นคนแรก พวกมันลงมือครั้งเดียวสี่คนลูกระเบิดสีดำแยกย้าย พุ่งใส่สุยเต้กังดุจดาวตกสุยเสียวอั้งชมดูจนกรีดร้องว่าบิดาไม่ทันขาดคำ ได้ยินเสียงระเบิดติดต่อกันระเบิดเปลวอัคคีตกลงบนพื้นรอบกายสุยใต้กัง บังเกิดเพลิงไหม้ขึ้นหลายหย่อมสุยใต้กังแม้พุ่งถอยก็ยังไม่อาจรอดพ้นถูกเปลวไฟสีครามแลบเลียต้องร่างลุกไหม้ทันที ต่อให้สุยใต้กังเป็นลูกผู้ชายอันเข้มแข็ง ยังต้องเปล่งเสียงแผดร้องโหยหวนออกมาสุยเสียวอั้งใจสะท้านปานจะขาดร้อนกลับโถมไปบนร่างสุยใต้กังอย่างลืมตัวบูพิงแตกตื่นตระหนกยิ่งร้องเรียกว่าเสียวอั้ง สุยใต้กังก็ร้องห้ามปรามว่าเสียวอั้งอย่าได้เข้ามาแต่ก็สายเกินการ มือของสุยเสียวอั้งกระทบถูกร่างบิดานางแล้วเปลวไฟสีครามคล้ายมีดวงตางอกเงย แลบลามต้องมือนางสร้างความเจ็บปวดแก่นางจนกรีดร้องออกมาเสี่ยวเจียหุนมีความผูกพันกับซุยเสี่ยวอ้างเป็นพิเศษถึงกับชมดูจนเบิกตาแทบฉีกขาดร้องว่าเสี่ยวอ้างรีบกลิ้งตัวไปตามพื้นดิน ซุยเต้กังซุยเสี่ยวอ้างสองพ่อลูกยังมีสติหลงเหลือพอฟังปฏิบัติตามกลิ้งตัวไปตามพื้นดิน มีค่านี่เป็นอัคคีเพลิงอันโหดเหี้ยมอำมหิตซุยเต้กังสองพ่อลูกแม้กลิ้งตัวไปตามพื้นดิน ยังไม่อาจดับเปลวไฟอันชั่วร้ายนี้มีนำซ้ำเปลวไฟสีครามลามขยายอย่างรวดเร็วกลิ่นเนื้อเหม็นไหม้คลาคลุ้งไปทั่วบริเวณบูพิงกรีดร้องว่าใต้กังเราจะไม่ขอมีชีวิตต่อไป สตรีนางนี้มีนิสัยแกร่งกร้าวยิ่งพอเห็นสามีและธิดาล้วนถูกไฟเผาทั้งเป็น พลันตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยว กัดลิ้นฆ่าตัวตายตามเห็นโลหิตคำหนึ่งฉีดพุ่งจากปากบูพิงล้มหงายไปด้านหลังเสียชีวิตไปก่อนชีเบกวงบูชมดูสภาพย่างสดกับตากลับแผดเสียงหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่าพวกเจ้าทราบความร้ายกาจแล้วหรือไม่ สุยเจียหุนและสุยเซี่ยวอั้งเห็นสุยใต้กังล้วนตกอยู่ในกองไฟทราบว่าพวกมันไม่มีทางรอดชีวิตยามเจ็บช้ำรันทดพลันตวาดก้อง ชักกระบี่จากฝักโถมทะลวงแทงใส่ชายฉกรรจ์ชุดดำที่ซัดระเบิดเปลวอัคคีผู้หนึ่งอย่างหักโหมกระบี่นี้ทั้งรวดเร็วทั้งเร่งร้อนกอบกับจู่โจมอย่างกระทันหันชายฉกรรจ์ชุดดำนั้นไม่ทันหลบเลี่ยงถูกกระบี่แทงทะลุอก แผ่ร้องพลางล้มตายลง สีเบ้กงบูตวาดสั่งว่าจัดการกับผู้แซ่เสี่ยวอีกผู้หนึ่ง คำสั่งพอถ่ายทอดออกชายฉกรรจ์ชุดดำที่หลงเหลือตวัดมือสลูกระเบิดใส่เสี่ยวเจียหุ้นเป็นจุดเดียว เจียยินตงใจหายว่าร้องอย่างร้อนรุ่มเสี่ยวเจียหุ้นระวัง เสี่ยวเจียหุ้นคล้ายไม่ได้ยินควงกระบี่คุ้มครองกายพุ่งฝ่าไปเบื้องหน้าดุจคลุ้มคลั่งได้ยินเสียงระเบิดติดต่อกันระเบิดเปลวอัคคีตกหล่นลงบนพื้น เปลวไฟสีคลามลายยอมแลบเลียใส่ร่างมันเสี่ยวเจียหุ้นคำรามก้องเกลือกลิ้งร่างมาด้านข้างสายงนเงียนลุกขึ้นแต่เปลวไฟสีครามเริ่มเผาไหม้ร่างมันแล้ว เสี่ยวเจียหุ้นรวบรวมเรี่ยวแรงคุมกระบี่โถมทะลวงไปในกลุ่มชายฉกรรจ์ชุดดำฟาดฟันกระบี่อย่างไม่คิดชีวิตประกายกระบี่แลบแปรปรามชายฉกรรจ์ชุดดำที่ซัดระเบิดเปลวอัคคี ถูกฆ่าฟันถูกฆ่าฟันล้มตายอีกสองคนความเหี้ยมหาญอำมหิตของมันสถานทั่วบริเวณ ชายฉกรรจ์ชุดดำที่หลงเหลือแตกเหือถอยไปด้านหลัง เสี่ยวเจียวหุนหัวร่ออย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่าเจียกงจื้อเราหลังจากตายแล้วท่านล้างแค้นให้กับเรา กล่าวจบถาโถมเข้าหาสีเบ้กวงบูในสภาพเปลวไฟสีครามลุกท่วมตัวสีเบ้กวงบูแม้เป็นจอมอสูรอันชั่วร้าย ยังอดหน้าแปลเปลี่ยนมิได้ร้องสั่งว่าขัดขวางมันไว้สีเบ้เอี้ยวจง พอฟังบิดาสั่งให้ขัดขวางเสี่ยวเจียวหุนจึงคลายมือจากการฆ่ากุมตังหึงเพียถลันปลาดออกไปสะบัดฝ่ามือฟาดใส่เสี่ยวเจียวหุนเสี่ยวเจียวหุนกลับไม่หลบหลีกชายล่างรับพลังฝ่ามือยางหักโหมได้ยินเสียงโครมเสี่ยวเจียวหุนสายร่างงนเงนคลาหนึ่ง กล่าวเสียงเกลี้ยกราดมาได้ประเสริฐท่านก็ตายร่วมกับเราไม่ทันขาดคำโถมเข้าหาสีเบ้ยจง ยกมือโอบร่างมันไว้ สีเบ้กวงบูแตกตื่นตระหนกยิ่งตวาดว่าเปลวอัคคีมีพิษรีบถอย แต่ทว่าสายเกินการเสี่ยวเจียวหุนโอบร่างสีเบ้เยี่ยวจงไว้ล้มลงเกลือกลิ้งไปตามพื้นดินทั้งสองคนเปลวอัคคีไม่จำแนกศัตรูหรือพวกพ้อง ไม่ลามใส่ซีเบเยี่ยวจงอีกผู้หนึ่งซีเบเยี่ยวจงผลักใส่เสี่ยวเจียหุนออกอย่างไม่คิดชีวิต แต่เสี่ยวเจียหุนโอบรัดมันไว้อย่างแนบแน่นไม่ว่าอย่างไรไม่ยอมผ่อนคลาย ซีเบเยี่ยวจงรู้สึกปวดแสบปวดร้อนไปทั่วร่างลมหายใจอึดอัดติดขัดแทบระบายไม่ออก ซีเบเยี่ยวจงร้องเสียงแหบโหยบิดาช่วยเราด้วย ซีเบกวงบูกระโดดปราดมาตวัดเท้าเตะใส่ร่างเสี่ยวเจียวหุนเสี่ยวเจียวหุนคลางหนักๆจุดชีวิตถูกเตะใส่ขาดใจตายทันทีซีเบเยี่ยวจงค่อยดิ้นหลุดจากวงแขนเสี่ยวเจียวหุนแต่เปลวไฟสีครามเผาไหม้แขนขาและทรวงอกของมันไปหลายแห่งแล้วซีเบเยี่ยวจงเจ็บปวดจนเกลือกกลิ้งร่างไปตามพื้นดินร้องร่ำคร่ำครวญว่าบิดาเจ็บปวดแทบตายแล้ว ซีเบกวงบูทราบความร้ายกาจของระเบิดเปลวอัคคี กลับไม่กล้าแต่ต้องถูกร่างบุตรชายเงยหน้าร้องว่ารีบนำยาขจัดพิษมาในกลุ่มชายฉกรรจ์ชุดดำบังเกิดเสียงดังว่าเหรียญมิ่งจู้ไม่ได้พกนำยาขจัดพิษมาซีเบกวงบูหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงกระทืบเท้าร้องว่าเหลวไหลประสบอย่างนั้นบุตรชายเรา ไม่ทันขาดคำพลันได้ยินเสียงเจี๊ยยินตงกูร้องเสียงเกรี้ยวกราดตวาดว่าระเบิดเปลวอัคคีชั่วร้ายต้องเข็นฆ่าให้สิ้นซากในเสียงตวาดลอยตัวเข้าหาชายฉกรรจ์ชุดดำที่ซัดระเบิดเปลวอัคคีสะบัดกระบี่กรีดจู่โจมออกกระบี่นี้จู่โจมในยามอาฆาตแค้นทากระบี่เกรี้ยวกราดอำมหิตยิ่งประกายกระบี่คล้ายสายรุ้งอันเจิดจ้า พุ่งวาบเข้าหาเหล่าชายฉกรรจ์เสียงแผ่ร้องดังระงมชายฉกรรจ์ชุดดำล้มตายดุจไม้ไม้ร่วงถูกฆ่าฟันคลาเดียวห้าคนชายฉกรรจ์ที่หลงเหลือครึ่งหนึ่งทั้งแตกตื่นทั้งร้อนรุ่ม พากันตวัดระเบิดเปลวอัคคีในมือซัดใส่เจียยินตงดุจหาฝนเจียยินตงเห็นอานุภาพการระเบิดของอัคคีเพลิงนี้กับตา ทราบดีว่าไม่อาจถูกเปลวไฟแลบเลียต้องร่างแต่หากยืนอยู่บนพื้น ยากที่จะหลบรอดจากอัคคีพิษอันชั่วร้ายนี้ได้ เห็นเหล่าชายฉกรรจ์ซัดระเบิดเปลวอัคคีออกพลันสะกิดเท้าโผล่พุ่งกายขึ้นทะยานคลาเดียวขึ้นสูงสามวาลอยเด่นอยู่กลางอากาศได้ยินเสียงระเบิดติดต่อกันระเบิดเปลวอัคคีทั้งหมดตกถึงพื้นเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงเปลวไฟสีครามย่อมใหญ่ลุกไหม้อยู่เบื้องล่างเจียยินตงไม่ลอยอยู่กลางอากาศยังรู้สึกมีควันร้อนระอุพวยพุ่งขึ้นมา ดังนั้นเร่งเรากำลังภายในพลิกตัวกลางอากาศคุมกระบี่สาดพุ่งลงหาชายฉกรรจ์ที่หลงเหลือเจียยินตงพอพุ่งลงมาถึงเบื้องบนศีรษะฝ่ายตรงข้าม พันขยับข้อมือกระบี่ทะลวงจันทร์สาดกระจายเป็นแห่กระบี่ปากหนึ่งครอบคลุมลงหาเหล่าชายฉกรรจ์ชุดดำอย่างหักโหมความเกรี้ยวกราดของเพลงกระบี่ความรุนแรงของกระแสพลังสุดที่ชาวบุริมทั่วไปจะต้านรับได้ แห่กระบี่พอครอบคลุมลง ชายฉกรรจ์ที่หลงเหลือสี่คนแผ่ร้องโหยหวน ล้มตายลงโดยพร้อมเพรียง ยามนั้นสุยใต้กัง สุยเสียวอั้งสองพ่อลูกรวมทั้งเสียวเจียหุน ล้วนถูกเผาผลาญเป็นเถ้าถ่านแต่สีเบี้ยเยี่ยวจงยังไม่เสียชีวิตเพียงแต่ถูกเปลวอัคคีเผาผลาญทั่วทั้งร่าง ส่งเสียงแผ่ร้องคร่ำครวญไม่ขาดหู สีเบ้กวงบูร้อนรุ่มจนลังเหงื่อโสมกายแต่ไม่อาจช่วยเหลืออย่างไรได้ เจียยินตงพลิ้วลงสู่พื้นกล่าวเสียงเย็นชาสีเบ้กงบูผู้เล่นไฟต้องถูกไฟเผาผลาญท่านใช้ระเบิดเปลวอัคคีทำลายผู้คนบุตรชายท่านต้องชดใช้หนี้กรรม สีเบ้กงบูหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำตวาดว่าเด็กแซ่เจียเจ้าเจียยินตงยกกระบี่ทะลวงจันทร์ช้าๆกล่าวว่าสีเบ้กงบูพวกเราสะสางหนี้บัญชีกัน ตังหึงเหลงสอดคำขึ้นสีเบ้กงบูท่านส่งมอบเพียยีมาเราจะไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ของพวกท่าน สีเบ้กงบูมีนิสัยกลอกกลิ้งชั่วร้ายในเลยยินยอมเชื่อคำพูดของตังหึงเหลงอีกประการมันคิดใช้ตังหึงเพี้ยเป็นเครื่องมือข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามไม่ยินยอมมอบคืนให้ปัญหาเฉพาะหน้าคือ มันเผชิญศัตรูสองด้านเมื่อระเบิดที่สระเบิดเปลวอัคคีเมื่อถูกเข็นฆ่าสังหารสิ้นอาศัยมันลำพังคนเดียวยากที่จะรับมือเจียยินตงและตังเหิงเงื้อเหลงได้ ดังนั้นครุ่นคิดในใจ หากเราอยู่สืบไป คงประสบเพศภัยมากกว่าวาสนามิสู้คร่ากลุ่มเอียเท้าแซ่ตังหึงล่าถอยไปแล้วค่อยว่ากล่าวกัน มันเป็นจอมอสูรแห่งยุคมีการตัดสินใจเฉียบขาดดังนั้นหัวร่อหาหากล่าวว่าตังหึงเหีย หากท่านต้องการตัวธิดาท่านรบกวนให้ไปรับที่ป้อมตระกูลสีเบ้แล้ว ตังหึงเหลงหน้าแปลเปลี่ยนไปตวาดว่าท่าน พลางขยับกายหมายเร่งรุดเข้าหา สีเบ้กวงบูพลันกล่าวว่าตังหึงเฮียผู้แสเจียขออภัยที่เราไม่น้อมสนองแล้วพลางโบกสะบัดแขนเสื้อซัดวัตถุดำมาเมื่อมออกสองลูกแยกย้ายพวกสายเจียยินตงและตังหึงเงื้อเหลงเจียยินตงและตังหึงเงื้อเหลงเข้าใจว่าเป็นระเบิดเปลวอัคคี พากันกระโดดหลบมาด้านข้างวัตถุดำมาเมื่อมทั้งสองลูกพอตกถึงพื้น บังเกิดเสียงระเบิดดังๆกลับปรากฏควันดำคละคลุ้งตลบอบอวนไปทั่วบริเวณตังหึงเหลงฉุกคิดว่าเป็นเรื่องราวใดร้องพล่องว่าสีเบ้กงบูซัดระเบิดควันพลางร่องรอย เจียยินตงก็คิดไม่ถึงสีเบ้กงบูเป็นผู้นำบุริมกลับหลบหนีด้วยจิตขลาดเขลาถึงกับทั้งร้อนรุ่มทั้งขุ่นแค้นสะบัดฟาดพลังฝ่ามือหมายกระแทกม่านควันแตกกระจายแต่ม่านควันก่อตัวหนาทึบยามกระทันหันยื่นมือไม่เห็นนิ้วทั้งห้าต้องฟาดพลังฝ่ามือติดต่อกันเจ็ดแปดครั้ง ค่อยขับม่านควันแตกสลายรอจนม่านควันสลายหมดสิ้น ซีเบกวงบุก็หลบหนีจนไร้ร่องรอยแล้วกระทั่งต่างหึงเพียที่ถูกจี้จุดอยู่บนพื้นก็ถูกซีเบกวงบุฆ่ากุมไปด้วย จบบทที่หกสิบ